ทุกคนเบื่อไหมครับ เวลาที่ดูคอนเทนต์ต่างๆ ฟัง The Ghost หรือฟังเพลงยาวๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผม YouTube Premium ในราคาถูก หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากราคาปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า และสามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้อีเมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง Poppulu ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน รับประกันจากทางช่อง Poppulu ได้ชัวร์ และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เอ็น เอฟ Theater หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอนเอ็มอีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวนักเตะกันนะครับก็เป็นนักเตะที่ยืนอยู่นี้เลยนั่นคือ Erling Braut Haaland ยี่สิบสี่ TOTY ครับผม ก็ฮาแลนด์ปีนี้นะเป็นปีที่โหดที่สุดแล้วนะครับในเกมนี้เนาะ FC Online นะครับนะฮาแลนด์ทีนี้คือพลังคือเวอร์ที่สุดแล้วนะครับโกงที่สุด นะประมาณนั้นนะ ก็รูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆปีทั่วไปเนาะฮาแลนด์นะครับผมตัวใหญ่แล้วก็มัดจุกแบบนี้อยู่แล้วนะเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะเบอร์เก้านะครับ บอกเลยว่าเล่นจริงนี่คือ โกงมากนะตัวนี้นะไปลองเล่นมา ยี่สิบสี่ ที วาย คือโคตรสุดนะครับอันนี้ ปีนี้ก็เป็นบวกสองเนาะนี่คือแค่บวกสองนะโหดขนาดนี้นะบวกห้าจะขนาดไหนนะครับนะ โอเคนะเดี๋ยวไปดูค่าพลังเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กันนะ ยี่สิบสี่ ที วาย ค่าพลังโหดขนาดไหน ไปดูกันป่ะ โอเคครับผมก็ตอนนี้อยู่ในหน้าตลาดแล้วนะครับก็ search ชื่อ Erling Braut Haaland นะก็มีสิบกว่าปีเลยเกือบเกือบยี่สิบปีเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ที่เรามารีวิววันนี้คือ ยี่สิบสี่ TOTY นะปีหลักคือฟอร์มทั้งปีของฮาแลนด์บอกเลยว่า ไม่ติดไม่ได้นะครับนะแล้วก็ stat ไม่เยอะไม่ได้นะเพราะฟอร์มดีทั้งปีเลยนะสำหรับฮาแลนด์นะครับ นะก็ค่าพลังวันนี้เราเล่นอยู่ที่ บวกสองนะเอาจริง เล่นแค่บวกสองนะวันนี้ นะครับตัวนี้ที่เรารีวิวคือบวกสองนะครับพลังหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับแค่นั้นบอกเลยว่าโคตรโหด นะ เอฟ พี สามสิบสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหนักเก้าสิบสี่นะครับรูปร่างหนาพิเศษด้วย นะซ้ายห้าขวาสี่นะครับนะ พลังแฝงก็มีเลี้ยงเร็ว header แล้วก็ชิปนะแค่นั้นแล้วก็ดาวให้มาแค่สามดาวนะว่าแล้วทำไมเบอร์ประตอป turn ไม่ได้ นะครับผม นะก็ stat ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เป็นตัว หนึ่งร้อยสิบแปด ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จบสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พลังยิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวที่ยิงแรงนะ แต่ค่ายิงไกลอ่ะน้อยไปนิดนึงนะครับนะสำหรับฮาแลนด์ รู้สึกว่ายิงไกลน้อยไปหน่อยนะครับ ยืนตำแหน่งนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เลย นะครับ เตะลูกโทษ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ คืออะไรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นนะสมดุลนะมันก็ ล้มยากอยู่นะ ประมาณนั้นนะครับ ยิงโค้งก็ หนึ่งร้อยสิบหก ก็กลางๆนะปั่นได้อยู่นะครับ แข็งแกร่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่ะคือแข็งมากนะครับ เป็นตัวที่แข็งและเร็วมากนะครับ โหโคตรเวอร์นะ คือถ้าเทียบกับลูกากูอ่ะเผลอๆฮาแลนด์แข็งกว่านะ เพราะลูกากูมันก็ตัวใหญ่พอๆกันใช่ไหมล่ะ แต่ฮาแลนด์รู้สึกว่าแข็งกว่าลูกากูอะถ้าที่ลองเล่นมานะครับ แล้วก็เรื่องค่าคล่องตัวเลี้ยงบอลเนี่ยก็ไม่เยอะนะ แต่เลี้ยงบอลติดเท้ามากก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะประมาณนั้น โอเค ราคา บวกหนึ่งในตลาดนะครับ อยู่ที่ สี่แสนล้านนะครับ บวกสองเรานี่คือห้าแสนล้าน คือตีบวกสองขายได้ได้นะ ได้กำไรเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวลองเทียบกับปีเก่าที่โหดที่สุดคือ ยี่สิบสาม ที เอส นะ ก็ ยี่สิบสาม ที เอส นี่บวกห้าคือ stat หนึ่งร้อยสิบเก้า อันนี้เราเล่นบวกสองก็หนึ่งร้อยสิบเก้าแหละ นะครับ พลังเท่ากัน นะแต่คือเอาจริงคือถ้าตีได้สักบวกสามคือเก่งกว่าแล้วนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่ที่เราเล่นตอนนี้คือบวกสองก็โอเคอะคือแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนั้น แต่เรื่องความโหดจริงก็ยกให้ ยี่สิบสี่ ที วาย นะ โหดกว่าเยอะเลยนะครับ ลองนึกสภาพคือบวกห้าเท่ากันดิ ห่างกันแบบ พลังยิงความเร็วอะไรทุกอย่างคือห่างกันหมดทุกอย่างนะครับ นะฮาแลนด์ ยี่สิบสี่ ที วาย นะครับ เอฟ พี สามสิบ เลยโคตรเยอะ นะครับผม ประมาณนี้บวกห้าอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยตอนนี้โอ้ สองจุดห้า ล้านล้าน สองจุดเจ็ด ล้านล้าน โคตรแพง นะครับผมแต่เก่งจริงนะ Full City นี่คืออยากให้เล่นเหมือนกันนะ ตัวนี้โหดมากนะครับนะใครที่มีงบเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูค่าพลังในทีมกันนะฮาแลนด์เป็นออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ ไปดูกันไป โอเคครับผมก็มาอยู่ในทีมนะ ตอนนี้เป็น full เชลซีนะครับ คือเขาเปิดได้นะใน full เชลซีพอดีเลย <laughs> แม่งเอ้ยฮาแลนด์อยู่ซิตี้เปิดได้ full เชลซีก็คือไม่ได้ boost เลยเลยตอนนี้คือแค่บวกสองไง นะครับประมาณนั้น แต่ว่าเวลเต็มก็ร้อยยี่สิบสามนะอันนี้คือเราเล่นยังเวลไม่เต็มนะแต่โหดมากนะฮาแลนด์นะครับเนี่ยจบสกอร์ก็ร้อยสามสิบยืนตำแหน่งร้อยสามสิบแล้วหาช่องอะไรอย่างนี้คือดีหมดนะความแข็งก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะก็แผน ใช้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แผนที่เล่นฮาแลนด์เนาะ แท็กติกนักเตะก็นี่เลยเอาให้รอยืนข้างหน้าเลย ไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะ ประมาณนี้ นะครับผม โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ Erling Braut Haaland ยี่สิบสี่ TOTY กันนะบวกสองนะ จะโหดขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ ยี่สิบสี่ ที วาย กันนะครับนะ ตอนนี้โจโคครับกระชากมามาให้ที่กุลิต first touch ตรงนี้ลั่นครับยังได้ที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์จ่ายมาให้กุลิตยิงตรงนี้เรียบร้อยครับผมก็นับเป็น assist ของฮาแลนด์ไปแล้วกัน นะครับนะ ที่ไปเก็บบอลมาแล้วก็จ่ายกุลิตได้นะครับผมก็ดีดใส่ก้อยไปตรงนี้ ก็เข้าเฉยเลยนะครับผมนะลูกบอลคริสต์มาสด้วยให้ตายเถอะ ตอนนี้ครับเล่นเคลียร์จากประตูครับผมรามิเลส แอชลีโค ปูเชลซีอ่ะให้ตายเถอะแต่มีฮาแลนด์นะครับผมตอนนี้ฮาแลนด์ทำทางตรงนี้หลุดเลยครับหลุดมาตรงนี้ฮาแลนด์ก็โลไดเข้าไปครับผมนะความคม ถือว่าคมอยู่แล้วนะในกรอบยิงได้หลายรูปแบบมากนะเฉพาะในกรอบนะครับแต่ยิงไกลนอกกรอบ ลองหลายช็อตแล้วยิงไม่ค่อยจะเข้านะ ประมาณนั้นนะครับเป็นตีนหนักก็จริงแต่ว่ายิงไกลไม่ค่อยเข้านะครับแล้วช็อตนี้ first touch มากระชากมาแล้วมุมนี้ครับผมโอ้โหคมกริบ ความคมเห็นไหมบอกแล้วมุมนิดเดียวตรงนั้นมันยิงได้นะเว้ย คือตอนเล่นตอนที่เล่นอยู่ก็ไม่คิดว่าจะเข้านะมุมเนี้ยแบบโอ้โห มุมแบบแคบมากๆเลยมีแค่นั้นนะเห็นปะช่องนิดเดียวอะแต่ยิงเข้านะครับฮาแลนด์ บอกแล้วว่าในกรอบนี่คือคมมากนะครับ โอ้โหแล้วตอนนี้ แย่งมาได้แล้วฮาแลนด์ดึงหนึ่งทีและดีดใส่ก้อยเรียบร้อยครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์ ก็จะได้ประมาณในกรอบกับหน้ากรอบตรงนิดๆหน่อยๆตรงเส้นหน้ากรอบแค่นั้นนะครับถ้าไกลกว่านั้นเหมือนจะยิงไม่ค่อยเข้า ครับนะ ก็นั่นแหละคือต้องเนี่ยประมาณนี้ตรงนี้นิดนึงดึงมาตรงนี้นิดนึงหน้ากรอบแล้วก็ปั่นแต่นี้ไม่หนีตัวด้วยแต่เข้านะยิงลูกสูงนะครับประมาณนั้น ตอนนี้เปิดตีมาที่กุลิต โดนจิ้มยังได้ครับที่รามิเลส กุลิตมาที่ฮาแลนด์ครับตรงนี้หลุดมาปั่นเสาแรกชนเสาและกุลิตตามมาซ้ำครับผมก็ขวาสี่ นะเมื่อกี้ขวาสี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคอยู่นะ ก็ยังชนเสาอยู่ประมาณนั้นแบบไม่ออกไปเลยเนาะประมาณนี้นะครับ อันนี้จ่ายมาให้รามิเลสครับแล้วฮาแลนด์ทำทางมาให้ที่เปโดก่อนครับ ฮาแลนด์วิ่งเข้าไปรอแล้วเปิดโค้งๆมาแปะเน้นๆเรียบร้อยครับผมเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ บอกแล้วว่าย้ำว่าในกรอบนะครับคมมากๆนะครับแล้วเก่งด้วยนะ ในกรอบเลยวิ่งทำทางหาช่องให้ตัวเองดีมากยืนตำแหน่งอะวิ่งให้ตัวเองแบบมีพื้นที่เขาจ่ายได้ประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้รามิเลสจิ้มยังไงได้อยู่ครับฮาแวต ไปแล้วเปโดฮาแลนด์วิ่งแล้ว ฮาแลนด์วิ่งงี้ก็จ่ายเลยครับผมหลุดมาตรงนี้ฮาแลนด์เข้าซ้ายแล้วก็ปั่นเข้าไปนะครับผม มีเหลี่ยมซ้ายแล้วความเร็วพอจ่ายปุ๊บมันแซงเลยนะ มันเป็นตัวใหญ่ที่เร็วมากเลยนะฮาแลนด์ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะอย่างพวกรุดฟานหรืออะไรก็ไม่เร็วขนาดนี้นะรุดฟานนิสลอยนะครับที่แบบเป็นตัวสายเดียวกันอะลัวกูรุดฟานอะ ก็เร็วนะแต่ว่าไม่เร็วขนาดนี้นะฮาแลนด์นี่เร็วมากนะครับ โอ้โห นะเออเนี่ยถ้าเทียบโดยตรงเลยนะฮาแลนด์ก็เหมือนกับลูกากูอะ ประมาณนั้น ความสูงรูปร่างซ้ายห้าขวาสี่คือเหมือนลูกากูเดะเลยแต่ว่าเอาจริงความเก่งอะฮาแลนด์เก่งกว่าและช็อตนี้ first touch เข้าขวาและโลเลยเห็นไหมอือหือ นะครับ หลอกคือเขาคิดว่าเราจะไปเท้าซ้ายไงแต่ไม่เราเอาเท้าขวาเลย ซึ่งขวาสี่มันก็คมอ่ะดูดิในกรอบอ่ะ พลิกเข้าขวาเลยแล้วก็โลเข้าไปเลยลอดดากเข้าไปเรียบร้อย สวยงาม บอกแล้วโคตรคมนะคมมากนะครับในกรอบ แล้วช็อตนี้ฝั่งมาครับแย่งได้ยัดมาที่ฮาแลนด์แล้วไปเลยครับเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กระชากเองเลยครับ กระชากไปเบียดได้แย่งมาได้ไปแล้วครับถูๆไถๆมาฮาแลนด์ล็อกเข้าขวาแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็โลเข้าไปโอ้โหทำเองกินเอง โคตรโกงอ่ะคือแบบไม่คิดว่าจะขนาดนี้นี่นี่บวกสองด้วย ล็อกเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายคือเป็นตัวใหญ่ที่เลี้ยงบอลคล่องมากนะ โอ้โหคือลูกากูหรืออะไรที่รูปร่างเหมือนกันคล้ายๆกันน่ะยังเลี้ยงบอลไม่คล่องเท่าฮาแลนด์เลยนะเนี่ยดูความเร็วพอวิ่งปุ๊บมาเป็นช่องเลยว่าเร็วมากนะครับแล้วแซงมาตรงนี้ก็โลไดติดนิดนึงเสียดายนะครับแต่ให้ดูความเร็วเมื่อกี้ว่ามัน sprint แบบ แซงไปเลยนะถ้าได้ช็อต first touch เอาประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ครับลิสเจม มาที่ฮาแลนด์ โจโคนะครับและไหลต่อฮาแลนด์ตรงนี้เท้าขวายิงปั่นติดชนเสาและยังได้ซ้ำและมุมนั้น ซ้ำได้ไง บอกแล้วมันคมนะครับ มุมนั้นซ้ำเข้าไปได้เฉยเลยยังงงเลยนะตอนเล่นเหมือนกันก็งงว่าแบบเฮ้ยมันเข้าได้ไงวะ กลับตัวยิงอะแล้วแบบมุมแค่ตรงนั้นอะโอ้โห นึกสภาพตัวนี้บวกห้าจะขนาดไหนนี่คือบวกสองด้วยโอ้โหถ้าบวกห้านี่เวอร์จัดเลยนะ มาครับฮาแลนด์ชิงกันโจโค โจโคเห็นฮาแลนด์แล้วก็ไหลมาให้ฮาแลนด์แล้วก็เท้าขวาครับผมโอ้โหขวาก็ได้นะในกรอบ ปั่นเข้าไปนิ่มๆนะ โอ้โห มันมันครบจริงๆอะนะเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีเลยนะฮาแลนด์ยี่สิบสี่ ที วาย นะครับ ฟอร์มทั้งปีคือดีจริงนะและในเกมก็ ตอบโจทย์นะครับผม แต่ช็อตนี้แทงมาเลยครับดูความเร็วแซงมาหมดเลยทุกอย่างแล้วก็ปั่นขวาเข้าไปครับแฮตทริกนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ นะครับ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วสั้นๆเลยโคตรโกง ประมาณนี้นะครับผมฮาแลนด์ หลุดไปทางขวาแต่นั่นแหละข้อเสียอย่างหนึ่งคือ มันยิงไกลไม่ค่อยเข้านะเพราะพยายามลองยิงไกลหลายรอบแล้ว นะครับแต่ช็อตนี้โดนจิ้มและจิ้มอีกทีจุดโทษเลยครับผมโอ้โห นะ คือพูดถึงเรื่องยิงไกลคือมันยิงไกลแบบว่ามัน ตีนหนักยิงแรงจริงนะแต่ว่ามันไม่เข้าอ่ะคือไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะลองยิงไกลหลายรอบมากไม่เข้าเลยนะครับ แต่ในกรอบนี่คือให้ความคมนี่คือแบบเยอะมากเลยนะในกรอบคือคมมากนะครับ แต่นอกกรอบก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าเออแบบประตูเขาจะดึงผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะนอกกรอบ นะครับผม แล้วเรื่องความ เลี้ยงบอลนะเป็นตัวใหญ่ที่เลี้ยงบอลติดเท้านะช็อตวิ่งช็อตกระชากคือเลี้ยงบอลติดเท้ามากนะครับ เนี่ยช็อตยิงไกลนะยิงติดทีนึงแล้วก็มีพื้นที่แล้วก็ยิงยิงแล้วแบบมันไม่เข้าอ่ะคือแบบ เหมือนวิถีลูกบอลมันไม่ไกลเกินไปที่จะยิงไกลเข้าอ่ะประมาณนั้นเนาะ แล้วจ่ายวันนี้ดูการหาช่องแล้วยิงเข้าไปดูดิโอ้โหแต่ว่าเรื่องอื่นได้หมดยกเว้นเรื่องยิงไกลอย่างเดียวนะ ความเร็วความคล่องตัว เรื่องลูกโหม่งอะไรแต่ไม่ค่อยมีลูกโหม่งนะส่วนมากจะเป็นทะลุช่องวิ่งไปยิงเฉยๆประมาณนั้นนะครับแล้วก็เนี่ยเรื่องหาช่องยิงประมาณเนี้ยนั่นคือมันคมอ่ะ <laughs> นะครับผม ช็อตนี้ครับช็อตสวนกลับ เอเดนาซา อาซากระชากไป อาซาหลุดมา อาซากระชากมาตรงนี้แล้วมาที่ฮาแลนด์กลับตัวยิงครับผมโอ้โห เนี่ยมันคมมากนะในกรอบ โอ้โหเนี่ยกลับตัวยิงอะกลับตัวยิงสองช็อตเลยนะเว้ยเข้าสองช็อตเลย นะครับ ประมาณนี้นะ ช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับเปโดกระชากมาครับ จ่ายไม่ได้ก็ย้อนก่อนครับผม มาที่เซียง ยัดมาที่กุลิตต่อฮาแลนด์เลยแล้วพลิกตัวตรงนี้แล้วก็ปั่นเข้าไปครับผมคมๆนะ โอ้โห โคตรดีนะโคตรเก่งนะครับฟูซิตี้ต้องหามาจัดเข้าทีมเนาะประมาณนี้นะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะสั้นๆนะครับโคตรโกงแต่ข้อหนึ่งนะคือเรื่อง ยิงไกลเฉยที่ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นที่เหลือได้หมดทุกอย่างโกงทุกอย่างนะครับผมนะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวสรุปคร่าวๆนิดนึงนะว่าฮาแลนด์เป็นประมาณไหนก็ขึ้นประมาณนี้เลยกันนะความเร็วให้ที่ แปดจุดห้า แล้วกัน นะครับนะแล้วก็เรื่องแข็งแกร่งนี้ให้เยอะเลยนะ เก้าจุดห้า นะครับเป็นตัวที่แข็งมากคือแข็งกว่าลัวกูอะลัวกูว่าดูแน่นแล้วฮาแลนด์แม่งแข็งมากไม่ล้มอะเบียดคือไม่ล้มอะประมาณนั้นล้มยากมากนะครับ เรื่องจบสกอร์คือให้เก้าเลยนะเพราะว่ายิงคมมากแต่ที่ให้เก้าอ่ะเพราะว่ามันขาดอย่างหนึ่งคือยิงไกลเพราะยิงไกลไม่ได้เลยยิงไกลนอกกรอบยากมากแบบ ไม่เข้าเลยเท่าที่ลองมานะแต่คนอื่นอาจจะยิงเข้าแต่ผมลองแล้วไม่เข้าเลยนะยิงไกลก็เลยให้จบสกอร์แค่เก้าพอนะครับ แล้วก็เรื่องเลี้ยงบอลให้แปดนะตามสไตล์นักเตะตัวใหญ่แต่ว่าเลี้ยงบอลติดตีนก็เลยแปดละกันนะครับนะก็ถือว่าเลี้ยงดีระดับหนึ่งแต่ว่ามันตัวใหญ่บางช็อตก็อาจจะ นิดนึงนะแต่โดยรวมดีนะครับนะเลี้ยงบอล แล้วก็การหาช่องนี้ให้ แปดจุดห้า เลยนะหาช่องดีเหมือนเดิมนะครับตัวแบบประมาณกองหน้าระดับนี้ก็หาช่องประมาณนี้อยู่แล้วนะครับความหาช่องโกงเนาะประมาณนั้นนะครับนะ โอเคเนาะก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับนะโดยรวมของ Erling Braut Haaland ยี่สิบสี่ ที วาย นะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วนะใครที่ชอบใจการรีวิวนักเตะแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.